สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะมาสอนนะคะ วิธีนะคะทำไข่ลวกนะคะ หรือว่าวิธีลวกไข่นะคะ ยังไงให้ เป็นวุ้นนะคะ หรือว่าเป็นไข่ออนเซ็นนะคะ หรือว่าไข่ยางมะตูมนะคะ เริ่มจากเอาน้ำใส่หม้อนะคะ ตั้งไฟนะคะ แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูนะคะ พอประมาณนะคะลงไปนะคะ การที่เราเติมน้ำส้มสายชูลงไปเพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไข่ที่เราจะลวกนั้นนะคะ แตกร้าวนะคะ เพราะว่าน้ำส้มสายชูนะคะเป็นกรดนะคะ ก็เลยจะไม่ทำให้ไข่ที่เราลวกนั้นแตกร้าวนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ ให้เดือดสุดๆนะคะ เดือดประมาณ100 องศาเซลเซียสเลยนะคะ จุดเดือดของน้ำนะคะ ให้น้ำเดือดแบบปุดปุดปุดเลยนะคะ เราถึงจะ เทลงไปในไข่ที่เราเตรียมไว้ที่จะลวกนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดสักครู่นะคะ ป้าแต้ได้เตรียมไข่ไว้2หม้อนะคะ2แบบนะคะ ก็คือหม้อนี้นะคะ มีไข่ประมาณ1แผงนะคะ หรือว่า1ถาดนั่นเอง มี30ฟองนะคะ หม้อนี้นะคะต้องการให้ไข่นะคะ เป็นวุ้นนะคะ หรือว่าเป็นไข่ออนเซ็นนะคะ ส่วนหม้อนี้นะคะ เป็นหม้อเล็กนะคะ ครึ่งแผงนะคะ มี15ฟองนะคะ สำหรับหม้อนี้ต้องการที่จะให้ไข่นะคะ เป็นยางมะตูมนะคะ คือว่าอาจจะไม่เป็นวุ้นมากนะคะ ให้มีไข่แบบว่า ไข่ขาวสุกสักหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ หม้อนี้นะคะที่จะให้เป็นวุ้นเนี่ยนะคะ เป็นไข่ออนเซ็นนี่นะคะ จะใช้เวลาลวกนะคะ ประมาณ15 นาทีนะคะ ต่อ1แผงนะคะ ต่อ30 ฟองนั่นเองนะคะ ส่วน หม้อนี้นะคะ ต้องการให้ไข่สุกขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นยางมะตูมนะคะ ก็จะใช้เวลาลวกนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือ30 นาทีนะคะ เดี๋ยวน้ำเราเดือดก็จะทำการเทได้เลยนะคะ เอาละค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ต้องให้เดือดประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้ในหม้อกันเลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เทใส่หม้อแรกก่อนเลยนะคะ หม้อนี้นะคะ เทใส่แบบนี้นะคะ เกือบเต็มหม้อนะคะ แล้วก็มาเทใส่หม้อนี้นะคะ หม้อเล็ก นะคะ แล้วก็เราก็เริ่มจับเวลาดูนะคะเพื่อนๆ นะคะ เสร็จแล้วนะคะปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝาทั้งสองหม้อเลยนะคะแล้วก็จับเวลานะคะหม้อนี้เราต้องการให้เป็นวุ้นเป็นไข่ออนเซ็นนะคะจะใช้เวลา15นาทีนะคะแล้วก็เทน้ำร้อนออกนะคะแล้วก็จะเติมน้ำเย็นส่วนอันนี้ต้องการให้ สุกขึ้นมาหน่อยนะคะเป็นยางมะตูมนะคะเราก็จะใช้เวลานะคะในการปิดฝาเนี่ยนะคะจับเวลาไว้ประมาณ30นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะคะก็จะเทน้ำออกแล้วก็เติมน้ำเย็นลงไปนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรารอเวลานะคะ เดี๋ยวค่อยพอครบเวลาแล้วจะมาทำให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะหลังจากได้ครบเวลาแล้วนะคะ15นาทีนะคะเราก็เทน้ำร้อนออกนะคะแล้วก็จะเติมน้ำเย็นลงไปนะคะน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ก็คือน้ำเย็นอุณหภูมิปกตินั่นแหละนะคะเติมลงไปเลยนะคะ ให้เต็มเลยนะคะแล้วก็เปิดฝาไว้แบบนี้เลยนะคะ การที่ เราเติมน้ำเย็นลงไปนะคะเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆก็เพื่อที่จะให้หยุดอุณหภูมิของไข่นะคะให้คงที่นะคะถ้าเราไม่เติมน้ำเย็นนะคะอุณหภูมิของไข่นะคะเขาก็กว่าจะรอที่อุณหภูมิของไข่ที่ร้อนนะคะกว่าจะเข้าสู่อุณหภูมิปกตินะคะก็จะทำให้ไข่สุก นะคะสุก มากกว่าที่เราต้องการนะคะเราจึงต้องใช้น้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะหยุดอุณหภูมิไข่นะคะให้คงที่นะคะ คลิปนี้นะคะก็หวังว่า อีกหม้อหนึ่งนะคะก็ทำเช่นเดียวกันนะคะเนี่ยนะคะหม้อนี้นะคะเนี่ยนะคะหม้อนี้ต้องให้ถึงครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วเราถึงเทน้ำร้อนออกนะคะแล้วก็เติมน้ำเย็นลงไปนะคะ นะคะแต่ป้าแต้จะทำให้ดูเพียงหม้อนี้ก่อนนะคะเพื่อจะได้รวบรัดนะคะเพื่อนๆ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะคงจะให้ความรู้แล้วก็ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะผู้ที่ จะทำไข่ลวกนะคะเพื่อที่จะขายโจ๊กหรือว่าจะทำไข่ลวกเพื่อที่จะ ไว้ขายเฉพาะไข่ลวกกับกาแฟหรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็มันก็จะเป็นสูตรของใครของมันนะคะเพื่อนๆแต่สำหรับสูตรของป้าแต้นะคะวันนี้ก็บอกแบบหมดเปลือกเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะถ้าเป็นที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะต้องคอยติดตามนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้แจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ไข่ลวกออน